แค่คุณคนเดียวไม่เลี้ยวมองใคร อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้งดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวันพ่ออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันคงนอกกายแค่ฝันกันตายไปหลายคน
นี่ครับวันนี้ครับเราอยู่ที่ วันคริสต์มาสนะกิจกรรมวันคริสต์มาสนะครับโรงเรียนสโลมวิทยาคารครับผม ปีสุดท้ายแล้วจะไม่อยู่กับน้องๆแล้วครับทุกคน
ยิ่งใหญ่ในย่าน ของชาวคริสเตียนนั้นจะมีการจัดเทศกาลนี้ยาวนานถึง 12 วันครับ
ไปไม่เป็นนะนี่ ฮะ
ขอมือนะ ไปไม่โป้แล้ว
Wanna make the world stand. Forget about the price tag. We need to take it back in time. When Miss Minutes we play love tonight. It's all about the money, money, money. Money, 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 money. We just wanna make the world stand. Forget about the price tag. Ain't about the
Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling.
In all the good times, I find myself longing for change.
บอกกล่องบ่อย
สวัสดีครับ
And in the bad times, I fear myself.
บ่อยนะจะลง YouTube แทนแล้ว ครับสำหรับ vlog นะครับกิจกรรมวันคริสต์มาสของเราปีนี้ครับก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ครับเพราะว่าเราก็เป็นม.6 แล้วนะครับ
ม.6 ปีสุดท้ายกิจกรรมสุดท้าย
เจอกันนะครับอาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับ vlog นะครับอยู่ที่
มหาลัย
มหาลัยนะครับผมอาจจะเป็น
ใช่อยู่ที่มหาลัย
vlog ที่มหาลัยเป็นคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามนะครับพวกเราด้วยนะครับที่ช่องอีสานเกิบขาด Channel ครับผม
ผมนะครับบาสณัฐพล
กอบัวครับ แล้วก็ตากล้องหน้าโหด
นี่ตากล้องตากล้องตากล้อง ตากล้องตากล้องตากล้องบอกกูไม่ไหวแล้วกูร้อนแดดมาก
ขอบคุณเบื้องหลังครับผมตากล้องสุดหน้าโหดนะครับผม